ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละพยามะมะยังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปัจจคัง ละพยามะอุปสัมปทัง ตาติยัมปิมะยังภันเต สุธีระปรินิพพุตัมปิ
ฝึกตนได้อะไรมากมาย วันเวลาแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เพื่อพ่อแม่ของฉัน สุขที่สุดในใจไม่มีวันเปลี่ยนแปลง โลกนี้มีสิ่งที่สำคัญ หลักคำสอนศาสนาคือหัวใจ จะดูแลรักษา อยู่เป็นกำลังใจวัดนั้นไม่ควรร้างให้พ่อได้รู้ให้แม่ได้รู้ อยากตอบแทนพระคุณสักครั้ง ในวันนี้จะยอมทุ่มเท ทุกอย่างเชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์และสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้
ต
ในจิตใจ
ติยัมปิภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามะ
ลูกผู้ชายอย่างฉัน
รุตุโนภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
และจะขอ ทำดีตราบนานเท่านานบวชให้พ่อและให้แม่ชื่นใจ
มาตาปิตุยี อามะภันเต ปาริปุณณวิสติวโสติ อามะภันเต ปาริปุณณเตปัตตจีวรังอามะภันเตทินาโห
รักนี้ มีแต่ให้เท่านั้น
ติ
วัดไม่ร้างศาสนาคือหัวใจ โปรดช่วยกันรักษา วิชาธรรมกายเป้าหมายที่สุดแห่งธรรม ให้พ่อได้รู้ให้แม่ได้รู้ อยากตอบแทนพระคุณสักครั้ง
ปาริปุณณมิเมสัมปตจีวรัง
ในวันนี้จะยอมทุ่มเท
ฐานวโรจา
ทุกอย่างเชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์และสิ่งที่
การได้บวช หรือพ่อแม่ได้บวชลูกได้บวชหลาน พี่น้องได้บวชญาติญาติอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเป็นความดีที่งดงาม ดังนั้นการบวชถือว่าเป็นการบวชที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นอุดมมงคลอันสูงสุดอานิสงส์จะทำให้ผู้บวชนั้น มีความเจริญยังทำให้ผู้ที่ มีคุณูปการกับผู้บวชคือมีคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นได้อานิสงส์ มีความเจริญ ท่านผู้รู้บอกว่าพ่อแม่ได้บวชลูกอบายภูมินั้นถูกปิดได้ว่าอย่างนั้นนะเรื่องการบวชนั้น เป็นมงคลเป็นความเจริญของท่าน ให้เข้าใจความรู้ในหลัก วิชาพระพุทธศาสนาให้ท่านนั้น บวชแล้วท่านได้สิ่งที่เป็นมงคลบวชแล้วท่านจะบอกว่าบวชนี้ เราได้ ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั่นเอง
อยู่เป็นเนื้อนาบุญกัน ตลอดไป